ถ้าคนที่ไม่เคยนอนป่าเนี่ยอาจจะสติแตกได้นะครับ สวัสดีครับผมวรวิชจอมโมนะครับในวันนี้ ผมก็เข้าป่าคนเดียวนะครับและ เย็นนี้นะครับผมก็มาถึงที่นี่นะครับที่ที่ไหนนะครับอืมไม่ใช่นะครับผมรู้นะครับว่าที่ไหนที่ที่มีขอนไม้อยู่สองขอนใหญ่ๆนะครับ อ่า โห บ้านผมนี่แบบว่าโอ้โหเจริญมากนะครับมีเครื่องบินบินผ่านทุกวันนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านระหว่าง แม่สอดกรุงเทพนะครับบินจากแม่สอดมาก็ต้องข้ามเขาจากบ้านผมไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยจะได้ยินพวกเสียงเครื่องบินนะครับทั้ง ทั้งเช้าบ้างเที่ยงบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เที่ยวนะครับ โดยที่นี่นะครับเมื่อประมาณต้นฝนนะครับปีที่แล้วนะครับผมกับมั่วนะครับก็เคยมานอนอยู่ที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ พวกไม้ไผ่ก็ยังพาดพาดอยู่บริเวณนี้โดยรอบแล้วเนี่ยผมกับมั่วตัดต้นกล้วยนะครับมาพาดกับพวกไม้ไผ่นี้แล้วก็นอนอยู่บนนี้นะครับ พวกไม้ไผ่ยังอยู่แต่พวกกล้วยเนี่ย อันนี้หมดแล้วเน่าเปื่อยหมดแล้วเน่าเปื่อยนะครับ ฟากนี้นะครับก็เป็นพวกหญ้านะครับแล้วก็ พวกกอพงกอไผ่อะไรแบบนี้นะครับ แดดก็ยังแรงอยู่ตอนนี้สี่โมงกว่า ต้นมงต้นไม้ก็พอมี นี่เลยต้นนี้ใหญ่ ผมก็เดินตามห้วยขึ้นมานะครับ ก็ห้วยแห้งๆนะครับที่ไม่มีน้ำนะครับ ฝากนู้นนะครับก็มีภูเขาอีกลูกหนึ่ง ฝากหน้านี้นะครับก็เป็นพวกก้อนหินนะครับ พวกผาพวกหินอะไรพวกนี้ นี่แต่น่าจะไม่รู้มีถ้ำหรือเปล่านะครับ พวกเถาวงเถาวัลย์อยู่บนยอดไม้ ก็จะเป็นห้วยยาวไปข้างบนนู่นนะครับไม่รู้ไปไหนนะครับน่าจะ ขึ้นไปบนเขานู่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคิดดูก่อนนะครับว่า จะสร้างที่พักอย่างไรกันแน่นะครับจะพาดด้วย ต้นกล้วยเหมือนเดิมหรือว่าจะผูกเปลนะครับถ้ามีที่ผูกเปลก็จะผูกเปลนะครับง่ายกว่านะครับเพราะว่าคนเดียวแบกกล้วยสิบท่อนเนี่ยโอ้โหเอาหนักเอาเรื่องนะครับ ถ้าหลายคนเนี่ยไหวอยู่ ผมก็จะลองนะครับ ผูกเปลดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็สบายเลยนะครับไม่ต้องเหนื่อยมาก ถ้าไม่ได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อย ก็จับต้นไม้กับขอนไม้ขอนนี้นะครับลองดู ว้าว พวกไม้ไผ่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเปลว่าเป็นยังไง โอ้โห ได้อยู่นะเนี่ย แต่มันจะติดกับต้นไม้เลยนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้เนี่ย จะมัดสูงไม่ได้นะครับ ก็ไผ่ก็อยู่ข้างบนนู่นด้วยรกมากเลย อืม แต่ก็พอได้อยู่นะ ตรงนี้เนี่ยทำสูงได้นะครับตรงต้นไม้แต่ว่าตรงขอนไม้เนี่ยคือมันสุดแล้วนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องหาไม้ไผ่นะครับหรือว่าไม้ที่แข็งแรงเป็นง่ามนะครับยันขึ้นไปนะครับ แต่ว่า หน้าฝนมาหนึ่งฤดูฝนเนี่ยพวกหญ้าอะไรรกสุดๆตอนต้นฝนเนี่ยมันยังไม่รกนะครับทำให้ผมกับม้วนเนี่ยไปเอาไม้ไผ่จากข้างบนนู้น ก็จะอยู่ง่ายๆแบบนี้แหละครับ โอเคจะก่อกองไฟสักหน่อยข้างหน้านี้แล้วกันนะครับ ก็ทำที่ก่อไฟง่ายๆอยู่บนขอนไม้นี้นะครับ อืมจะจะก่อตรงนี้เลย เชื้อไฟก็ไอ้ไม้ไผ่นี่แหละนะครับที่ทำ ลงมาจากข้างบนนะครับ โอ้ร้อนมาก ร้อนมือ การก่อไฟก็ยากตอนแรกแค่นั้นแหละนะครับตอนที่เราจุดพวกบางๆเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ใส่พวกบางๆเล็กๆนะครับถ้าใส่ท่อนใหญ่เลยมันจะไม่ติดนะครับ นกก็ร้องดังนะครับตอนนี้ เมื่อมันเริ่มแรงแล้วนะครับเราก็ใส่พวก ท่อนไม้เล็กๆเข้าไปได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะดับนะครับถ้ามันติดอย่างนี้แล้วคือติดแน่นะครับ ตอนนี้ไฟก็แรงมากแล้วนะครับอยู่ข้างหลังนี้ ผมก็จะกินอาหารเย็นก่อนโดยผม ทอดหมูมาจากบ้านแล้วนะครับก็มีหมูทอด ถั่วฝักยาวพริกเม็ดแล้วก็ข้าวแค่นี้แหละนะครับง่ายๆ เน้นหมูนะครับ อืม กินใหญ่เลย หนังเหนียวดี หลังกินข้าวเสร็จนะครับก็นอนพักผ่อนฟังพวกเสียงนกนะครับกำลังร้องดังเลยทีเดียว ลองจากบนเขานู้น ตอนนี้พวกนกอะไรก็เงียบกันแล้วนะครับน่าจะเข้านอนกันแล้ว ก็พวกแสงพวกเสียงนะครับไม่ใช่แสงเสียงแมลงกลางคืนนะครับก็เริ่มร้องบ้างแล้วนะครับ ความมืดก็เริ่มเข้ามานะครับ แป๊บหนึ่งก็มืดแล้ว โอ้เลยมองไปข้างบน ต้นไม้ใหญ่นะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็กลางขอนไม้ใหญ่สองขอนนะครับ ขอนหนึ่งขอนนี้ขอนหนึ่งขอนนี้ บรรยากาศกลางคืนก็ดีเลยทีเดียวนะครับอยู่บนที่สูงไม่ต้องกลัวพวก แมลงมีพิษนะครับจะอยู่ตามพื้นนะครับส่วนมากแต่บนขอนไม้นี้ก็มีโอกาสมีนะครับเป็นพวกตะขาบอะไรพวกนี้นะครับอาจจะอาศัยอยู่ตาม พวกใต้เปลือกไม้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ก่อไฟก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะครับ ฟืนก็ตุนไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ก็ก่อเบาๆไปเรื่อยๆแค่นี้แหละนะครับ ผมก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาสองตัวเลยทีเดียวนะครับตัวไหมพรมนี้แล้วก็ตัวไอ้เสื้อหนังอีกนะครับ โอ้พระจันทร์ก็อยู่บนต้นไม้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศกลางคืนรอบๆบ้างนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ก็กลางคืนก็มองเห็นอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ มุงยอดไม้ โอ้โห นู่นพระจันทร์อยู่นู่น พวกกิ่งมงกิ่งไม้จะเยอะนะครับทำให้มองไม่ค่อยเห็นโอ้เห็นแล้ว นู่น แต่ว่าเห็นไม่ชัดนะครับ มีนกตัวหนึ่งจุ๊ๆๆด้วย นอนบนต้นไม้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ส่องไฟไปแล้วร้อง ก็ยังไม่หนาวนะครับถ้าหนาวค่อยใส่เสื้อตัวบนนะครับเสื้อหนัง ข้างในนี้ก็แบบนี้เลยนะครับมีมุ้งด้วยนะครับอย่างสบาย ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับช่วงนี้ ถ้าหนาวก็นู่นนะครับใกล้ๆเช้านะครับช่วงหลังเที่ยงคืนก็เริ่มหนาวเริ่มหนาวจนประมาณตีสี่ตีห้านะครับ แล้วก็ก็เริ่มอุ่นเริ่มอุ่นจนเที่ยงนะครับแล้วก็ร้อนมากนะครับ ค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับมาคนเดียวก็ไม่รู้จะไปส่องอะไรนะครับไม่ค่อยกล้าไปนะครับ ถ้ากล้าก็กล้าแล้วนะครับแต่ว่าคนเดียวมันจะวังเวงวังเวงหน่อย ก็อยู่ตรงที่พักชิวๆนี่แหละนะครับไม่มีอะไร ก็คอยมาใส่ฟืนใส่ไฟนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละกองไฟก็คง ถ้าไม่สุมเนี่ย น่าจะหลายชั่วโมงนะครับกว่าที่ถ่านมันจะดับนะครับ แต่ถ้าตื่นก็สุมตื่นก็สุมแค่นั้นแหละนะครับ ค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ว้าว เห็นนกชนิดนี้เนี่ยมันมันจะไม่รู้ว่านอนกี่โมงนะครับหรือว่าทั้งคืนไม่มีการนอนก็ไม่รู้นะครับ ปีวีดปีวีดนั่นเลยนะครับมันบินนะครับมันบินปีวีดกระแตแต้แวดอะไรอย่างงี้นะครับไม่รู้ว่าใช่นกกระแตแต้แวดหรือเปล่านะครับ โอ้ย น่าจะเป็นนกอะไรบางอย่างนะครับ ร้องได้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ <laughs> ถ้าคนที่ไม่เคยนอนป่าเนี่ยอาจจะสติแตกได้นะครับ ผมไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ แต่ว่ารู้ว่าเป็นนกนะครับ โอ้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 อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคนแบบนอนป่าครั้งแรกหรือนานๆนอนครั้งอะไรอย่างนี้นี่โอ้โหตกใจนะครับ โอ้โหผีแน่เลยอะไรอย่างนี้นะครับ อืม แต่ก็คือนกนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันจะร้องมีนกหลายชนิดมากนะครับ ที่ร้องได้น่ากลัวนะครับ ร้องจนเราขนลุกได้นะครับ บางทีนะครับ ร้องนี่แหละ ลองมาจากบนเขานี้แล้วนะครับ บนเขานี้นกเยอะมาก เดี๋ยวใส่ท่อนใหญ่เลยดีกว่านะครับ จะได้ติดนานสักหน่อย โอเค ก็จะอยู่แถวๆที่พักนี้แหละนะครับ โห มันจะเอาร้องทั้งคืนเลยหรือยังไงเนี่ย มันจะร้องมาจากบนต้นไม้ใกล้ๆนั้นแน่นอนนะครับ ผมพอเห็นสายตาดวงตาแล้วนะครับมันสะท้อนแสง อยู่บนต้นไม้ข้างหลังดำๆนู่น กล้องตัวนี้มองไม่เห็น ผมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายดูนะครับ โทรศัพท์จะชัดกว่ากล้อง น่าจะเป็นตัวนั้นแน่ๆนะครับ เท่าที่ผมคิด ไม่มั่นใจนะครับว่าที่ผมคิดใช่หรือเปล่า มันไกลไปนะครับ มีไฟฉาย ก็สว่างสุดแล้วนะครับยังส่องไม่ถึงข้างหลังเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไปแอบดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ผมเห็นดวงตามันแล้วนะครับอยู่บนต้นไม้ อยู่ต้นไม้ข้างหลังนู้นนะครับ โอ้ มันบินหนีไปแล้ว เมื่อกี้มันเกาะอยู่ต้นไม้ ต้นข้างหลังนี้นะครับไม่ใช่ต้นใหญ่ใกล้ๆนี้ ต้นข้างหลัง ผมเห็นดวงตาสะท้อนแสงมานะครับ แต่ผมส่องไฟจ้าแล้วก็ผมเหยียบพวกใบไม้เสียงดังนะครับมันก็เลย บินหนีไปแล้วได้ยินเสียงไกลๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเสียงก็ไม่ค่อยดี ภาพก็มัวๆแต่ว่าซูมได้ไกลดี มันไปแล้วนะครับมันไปร้องไกลๆจากที่พักบนละ โอเคกลับที่พักดีกว่านะครับ มีหลายตัวนะครับ ตัวเมื่อกี้มันร้องใกล้ ก็ใส่ฟืนเพิ่มไปอีกหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ยินมันร้องแล้วนะครับ มันน่าจะบินหนีไปนะครับเพราะว่าผมเดินไปใกล้นะครับมัน หนีไปก่อนผมส่องไปเนี่ยเจอดวงตาสะท้อนแสงมาด้วยนะครับสองดวงใกล้ๆกันเป็นนกแน่นอนนะครับ อยู่บนต้นไม้ แล้วก็ผมส่องถ่ายไปเนี่ยมันก็ไปร้องไกลๆแล้วนะครับ โอเค ก็ฝันดีทุกคนแล้วกันนะครับ บรรยากาศยามยามเช้าก็ดีเหมือนกันนะครับ <coughs> โอ้หายใจเป็นควันเลย ก็หมายความว่าอากาศข้างนอกเนี่ยมันจะเย็นกว่าในร่างกายเราเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลาเราหายใจเนี่ยความร้อนนะครับ จะผ่านความเย็นเข้าไปนะครับ ทำให้แบบเป็นไอนะครับ พูดอย่างมีหลักการแต่มั่วหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ พูดเหมือนคนมีความรู้นะครับ ที่จริงมั่วเอานะครับ อืม พวกนงพวกนกอะไรก็ตื่นกันแล้วนะครับ เจี๊ยบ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 โอ๊กโอ๊กโอ๊กเลย ก็สว่างขึ้นสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ นกก็จะร้องจากบริเวณไกลๆรอบๆนะครับ ใกล้ๆเนี่ยไม่มีเลย ต้นไม้ต้นนี้น่าจะ ผมก่อไฟนะครับ แล้วมีควันขึ้นนะครับ ทำให้นกไม่กล้ามานะครับ อาจจะบินบินบินมาใกล้ถึงต้นไม้นะครับ แล้วก็ โอ้โห ควันไฟมนุษย์นะครับ ก็เลยแบบเลี้ยวกลับไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้กินพวกขนมปังก็พอนะครับ เยอะเลย ทั้งคืนไม่ได้ใส่เสื้อหนังเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้หนาวมากนะครับ หนาวแต่ว่าไม่หนาวมาก ปีนี้หนาวน้อยนะครับ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนฝนตกนิดๆด้วยนะครับ อยู่ยังชิวๆนะครับ ตอนนี้แดดก็มาแล้ว มาอยู่ข้างบนนู่นนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะถึงนี่อีกนานเลยนะครับ กองไฟก็ไม่สุมเพิ่มแล้วนะครับ นู่นเปิดแสงดงแสงแดด นี่ถึงบนต้นไม้นี้แหละ นกก็ร้องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับร้องเยอะแต่ว่าไกลบางตัวนี่ไกลจนไม่ได้ยินนะครับ บริเวณใกล้ๆนี้ไม่ค่อยมีร้อง โอ้ฝั่งนี้แดดถึงนี่แล้ว นี่ นู่น ต้นไม้ข้างหลังที่เมื่อวาน นกเกาะอยู่นะครับข้างหลังต้นนั้นเลย เมื่อวานเนี่ยผมเดินไปตรงนู้นนะครับตรงที่หญ้าแห้งๆนู้นแล้วก็ เห็นนะครับดวงตาสะท้อนแสงมาตอนอยู่ตรงนี้ก็เห็นสะท้อนแวบหนึ่งนะครับแต่ไม่มั่นใจนะครับก็ไปก็โอ้มั่นใจแล้วเจอตัวส่องไปมันบินหนีแล้วนะครับ แต่ไม่เห็นตอนมันบิน รู้อีกทีมันร้องมาจากไกลๆแล้วนะครับ อยู่ไปอยู่มานะครับแสงแดดก็แรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผมก็จะเก็บข้าวของดีกว่านะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ละ พอแสงแดดเริ่มมาเนี่ยความหนาวก็จะหายไปนะครับความ ความอุ่นก็จะมานะครับ โอ้ ถุงนอนอย่างหนาเลย หน้าหนาวเนี่ยต้องอันใหญ่นี้นะครับ แต่ถ้าหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยอัน อันเล็กหน่อยนะครับ หน้าหนาวเนี่ยถ้าอันเล็กเนี่ยบางบางทีอาจจะเอาไม่อยู่ โอ้ลืมบอกเรื่องนึงนะครับเรื่องน้ำค้างนะครับ ถ้าการที่เราอยู่ใต้ร่มไม้ใต้ในป่าที่มันไม่โล่งเนี่ยน้ำค้างจะไม่ไม่โดนเรานะครับโดนก็โดนนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าที่โล่งๆเนี่ย เรามองไปข้างบนแล้วแบบโล่งๆนะครับ ต้องทำหลังคานะครับถ้าแบบนี้แต่อันนี้ผมมองไปแล้วเจอต้นไม้พวกใบมงใบไม้อะไรบังหมดนะครับข้างบนทำให้ น้ำค้างไม่โดนผม เผื่อหลายคนไป นอนอะไรแล้วหน้าหนาวไม่ทำหลังคาอะไรอย่างนี้นะครับเจอน้ำค้างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนอะไรอย่างนี้ช่วงมีนาเมษาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับน้ำค้าง อย่าลืมดับไฟเด็ดขาดนะครับ ผมก็ดับกองไฟเรียบร้อยนะครับ ก็เคลียร์ๆดูว่ามันดับจริงหรือเปล่าดับชัวร์ๆนะครับอันนี้คือความอุ่นจากขอนไม้แค่นั้นเองนะครับซึ่งขอนไม้ขอนนี้เนี่ยมันไม่แห้งนะครับมันอยู่ตรงนี้เนี่ยหน้าฝนเนี่ยมันแช่น้ำทั้งหน้าฝนนะครับทำให้มันแบบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยมันก็จะดับละ ไม่ติดไฟนะครับ โอเคต้องดับให้สนิทเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับแดดก็แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วใกล้ถึงห้วยแล้ว ก็เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ย จะไปโม้อะไรที่ไหนยังไงให้ทุกคนฟังทุกคนดูอีกนะครับ ว่าเรื่องโม้ของผมเนี่ยจะสนุกแค่ไหนนะครับ บางคนก็อาจจะชอบดูผมเพราะว่าผมชอบขี้โม้นี่แหละนะครับบางคนก็จะ ไอ้วรวิทย์โม้เยอะเกินนะครับพูดทั้งคลิปไม่หยุดไม่หย่อนนะครับแบบว่าขี้เกียจฟังแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะลดเสียงเอานะครับ ไม่มีวิธีไหนแล้วนะครับที่จะทำให้ผมพูดน้อยลงได้นะครับเพราะว่าผมนี่ปากนี่ แบบนี้เลยนะครับปาก ซี จี นะครับแบบมันไวนะครับอืม ยังไม่หัวยังไม่ทันคิดได้เลยนะครับปากพูดไปก่อนแล้วนะครับ ปากนำหน้านะครับ แต่นี้ก็ในคลิปแค่นั้นแหละนะครับชีวิตจริงผมเนี่ยเป็นคนไม่พูดไม่จาเลยนะครับเป็นคนแบบ อย่างนี้อย่างเดียวนะครับแบบว่า ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับแต่ในคลิปเนี่ย อาจจะเหมือนคนพูดมากนะครับก็พูดมาให้ทุกคนดูแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โอ้โอ้ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ต้นบอนนี้ก็สวยงามดีนะเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ เล็กๆอยู่ โอ้โห แดดเขาลูกนู้นแรงจริงๆ